ครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับผม วันนี้ตะปองก็พามาตกปลาอีกเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ลงไปซองหลังนะครับ เช้านี้ตะปองมาอ้อยไว้นะครับ ย้ายจากหน้าอ่างมาข้างในน้อยนะครับ เหยื่อก็ ใช้เป็นกุ้งเหมือนเดิมครับลูกกุ้งกุ้งฝอย ลงไปที่แรกนี่ได้วัดเลยนะครับไม่ทันได้กดท้าย แต่วัดวืด เดี๋ยวรอคอยชมติดตามผลงานกันครับผม ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ มีเวลาแป๊บเดียวครับวันนี้6 โมงหน่อยๆนี่ก็ต้องเก็บกลับละ มืดไว เขาก็มาตกกันอยู่หน้าอ่างนะครับ จะได้จะโดนอะไรมั่งวันนี้คอยรอกันนะครับผม รอติดตามกันครับ ขวามือเริ่ม มีอาการนะครับ เริ่มมีอาการแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผม วันนี้ตะปองมาคนเดียวนะครับ ช่างเล็กติดเดินสายไฟบ้านเขา อยู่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  อยู่ เราเอายังนะครับ ช่างเล็กบอกเหยื่อสดรอได้ รอก่อนนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับรอยังใจเย็น จะมีแต้มแรกมาอวดไม่มีนะครับ รอ รอ เอ็นแล้วครับ ไม่พาไป กินนิ่งๆนะครับ กระตึกกระตึกหน่อยเดียวเอง โอ้กินเบา กินเบามากนะครับ ไม่กล้าเสียงวัด กลัวพลาด มันกินวนๆนะครับ โดนครับ โดน โอ้ มาแล้วครับ ตัวแรกแต้มแรกครับผม โอ้ ปลานิลน้อย โอ้โหเอาครับผม เฮ้ย เจ๋ว เอาละครับ มีแต้มแล้วครับผมวันนี้ อมตั้งนะ อันกลางนะครับ มีอาการครับผม อันกลางนะครับ มีอาการครับ อันกลางครับผม ริมขวานี่เปลี่ยนไซส์เป็นลำนะครับ เห็นมันเงียบตั้งนาน แต่อันกลางนี่มีการตอดปึ๊กๆนะครับ จับคันปุ๊บ เงียบไปอีกละ เนี่ย จับคันปุ๊บ นิ่งเลย คืออะไร ตอนวางก็ตอดยิกยิกยิกนะครับ ลองดูสิ อันกลางมีอาการอีกแล้วครับผม อันกลางมีอาการอีกแล้วครับผม โดนครับ ว้า โอ้โหปลานิลจิ๋วอีกแล้ว ปลานิลจิ๋วครับผม โอ้โห มาตั้งหลายวันยังไม่โดนตัวใหญ่เลยนะครับ เอาละครับผมแต้มที่3 <laughs> กินสิงหลิวนะครับ โอ้ มาแล้วครับนี่ <laughs> ตัวที่3ครับ เย็นนี้ มาครับ โอ้โหกินสักค่ำเลย รอดูตัวต่อไปกันครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักแป๊บนึงนะครับผม อันที่ยางเลี้ยวก็เรือนเหมือนมีการนะครับ มันตอกตอก โดนครับ โดนครับผม โดนครับ นี่ โอ้ย โอ้ย ไซส์สวยมาแล้วครับ ไซส์สวยมาแล้ว ไซส์สวยมาแล้ว โอ้ ฮึบ โอเค ไซส์สวยๆมาตอนค่ำนะครับ จับเต็มมือหน่อย นี่ โอ้โห อ้วนตุ๊บเลยครับ ลงไปได้แป๊บเดียว โอ้ ปลาเข้าตอนค่ำนะครับ โอ้ แจ๋ว ขวามือ ขวามือเริ่มมีอาการ โอ้ กินค่ำแท้ๆ ตอกแล้วครับ ตอกแล้ว โอ้ โอ้ ขยมแล้วครับ โอ้ โอ้โห ใจร้อน <laughs> ครับ ขวามือพาอีกแล้วครับ ขวามือพาอีกแล้ว อุ้ย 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 ปลาอะไรวะ ปลาเข็ม อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เอาครับ อันไหนจะเอาก่อนครับ อันใกล้ก็อันไกล โอ้ โดนครับ โอ้โห ใส่กระเปียกครับ โอเค ขอเป็นแต้มนะครับ มีแต้มมาฝาก FC นะครับผม มีแต้มมาฝาก FC อันแล้วครับ อันขวามือ อันขวามือ ขวามือ พาแล้วครับ อู้ โดนครับ โดน <laughs> ปลาบินได้ ปลาบินได้ โอ้โห ตัวน้อยจัง เก็บ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว อันนี้ปลาอีกแล้ว โอ้ โดน โดน โดนครับ โดน นี่ ไซส์เดียวกันเลย โอ้โห เมื่อวานเย็นก็ได้รุ่นนี้นะครับผม นี่ เอาละครับ สองตัวติดเลย ยังไม่ทันจะใส่เหยื่อเลย โอเค แจ๋วครับผม โอ้โห กินรัวๆอีกแล้วครับ ตอนเย็น อ่ะ เก็บครับ มันมีอาการครับ ซ้ายมือ ซ้ายมือมันมีอาการ มืดแล้วครับผม วัดขึ้นนี่ก็กลับบ้านแล้วครับ โดนครับ โดน นี่ เป็นไง ฮ่าฮ่า มาอีกหนึ่งแต้มครับ ก่อนจะมืด ก่อนจะกลับ นี่ครับผม เต็มเต็มปากเลยครับ เอ้า แจ๋ว เก็บครับ เก็บแล้วเก็บคันเลยอันเนี้ย ยังอีกอันนึงครับ ดูจะตอดไม่ตอด โอ้ ปลากินค่ำ ครับผม เดี๋ยวก็จะมืดจะค่ำกันไปใหญ่นะครับ อ๋อ วันนี้ตาปองก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ค่ำละ ผลงานโดยรวมก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับผม ยังไม่ได้เอาขึ้นจากน้ำเลย เก็บอุปกรณ์ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์ วันนี้มาคนเดียวครับ <laughs> วัดยังเซียนเลยครับวันนี้ <laughs> สุดยอดครับ อะไรมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับผม ผิดถูกค่อยแก้ไขกันไปนะครับ นาๆ คนไหนมีเทคนิคดีๆ ก็คอมเมนต์บอกตาปองได้นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เสร็จก็กลับบ้านครับ วันนี้ก็ขอล่ำลาก่อนนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมครับผม